โอเค ในคลิปนี้เราก็จะมาดูกันว่าไอ้เกราะราคา150,000ในรถ DLC ใหม่เนี่ยมันจะคุ้มแค่ไหนก็ spoil ก่อนเลยว่าแม่งดีมากๆ มันคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ก่อนจะเริ่มก็กดไลค์นะ ถ้ากดไลค์แล้วก็โอเคเข้าเรื่องสำหรับอย่างแรกก็ที่ผมจะ test ก็คือ RPG สำหรับปืนเนี้ยมันใช้ 4 นัดเพื่อที่จะทำลายรถที่ใส่เกราะใหม่นี้ก็จริง แต่ว่ามันต้องรู้ไว้ก่อนนะว่าปืน RPG เนี่ยแม่งแรงโคตรๆน่าจะเป็นปืนระเบิดที่แรงที่สุดในเกมแล้วเพราะว่ามันเป็นปืนที่ยิงยาก มันไม่ได้แบบมีล็อกเป้าติดๆๆนะ แล้วคนที่ใช้เนี่ยมันก็ใช้กันน้อย เพราะกระสุนมันไปช้าอะไรเงี้ย ปืนมันไม่ได้ใช้กันง่ายๆ เพราะงั้นเนี่ยก็สบายใจได้นะ เวลาโดน RPG ยิงน่าจะมีโอกาสรอดสูงที่สุดแล้ว ต่อมาที่ผมใช้ยิงก็คือปืนกระสุนระเบิด อันนี้เนี่ยน่ากลัวของจริงเลย เพราะว่าเป็นปืนที่มันขี้โกงอ่ะ เอาง่ายๆแม่งยิงได้ไกลนะ แล้วก็ยิงแรงด้วย ถ้าเรายิงคนเนี่ยยิงเข้าเนื้อก็คือแบบไม่กี่นัดก็ตายแล้ว แต่ถ้ายิงรถคันนี้นะ ถ้ามันใส่เกราะก็ใช้ 10 นัด ก็ถือว่าใช้ต้องโหลดกระสุน 2 รอบอะ เอาง่ายๆคนยิง หมายความว่าคนขับรถนี่น่าจะหลับแล้วนะ กว่าจะตายหรืออะไรอย่างงี้ เพราะว่าโอ้โห กว่ารถจะพังอะไรอย่างเงี้ย นาน แล้วก็ขับไปถึงญี่ปุ่นแล้วแหละ กว่าไอ้คนที่มันยิงเรา มันจะฆ่าเราได้ ก็ถือว่า เอ้ย แม่งดีว่ะ โคตรดีเลย ก็ต่อมา มาดูสำหรับเฮลิคอปเตอร์ Sparrow อันนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่ แต่ว่าผมสาธิตให้ดูแล้วกัน เอาไว้เป็นความรู้ เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ก็มีคนใช้เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็พวกเฮลิคอปเตอร์ลำอื่นก็สามารถเอามาอ้างอิงได้อยู่นะ ก็ใช้ประมาณ 12 นัด แต่ว่าเรายิงประมาณ 11 นัดเนี่ย มันก็เริ่มพังแล้ว มันจะมีไฟขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ยิงนัดที่ 12 ยังไงรถมันก็พังแน่นอน แต่ถือว่า เอ้ย มันก็ยิงนานอยู่เหมือนกันนะ กว่ารถเราจะพังอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าปลอดภัยได้อยู่เหมือนกันนะต่อมาคือเครื่องบินเจ็ต อันนี้เนี่ยไม่ต้องบอกก็รู้แม่งมีเกือบทุกเซิร์ฟนะ เวลาเราดูในเรดาร์อย่างเงี้ย โอ้โห แม่งบินกันว่อนยิ่งกว่านกซะอีก มันก็จะยิงเราตายยากอยู่เหมือนกันนะ แต่มันก็ไม่ได้ดูเยอะเหมือนกับไอ้ปืนก่อนๆ เพราะว่าผมก็คำนวณยากเหมือนกันว่าจะมันกี่นัดเลยอะไรเงี้ย เพราะว่ากระสุนระเบิดของเครื่องบินเจ็ตนี่มันยิงรัวจัดๆ แล้วก็ความแรงของแม่งกะระยะกะระดับลำดับยากนะ ก็เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดมันปูพรมมาหาเราครบ 3 รอบเนี่ย เราก็ไปหายมบาลได้เลย มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะ มันต้องแบบเป็นคนที่ขับเครื่องบินเจ็ตเก่งด้วย แล้วก็ถ้าเราไม่ได้อยู่นิ่งๆเนี่ย ยังไงมันปูพรมมาหาเรายากอยู่แล้ว แบบขับซิกแซกยึกยักอะไรอย่างเงี้ยนะ เครื่องบินเจ็ตมันไม่ได้เหมือนเฮลิคอปเตอร์ มันยิงเราลำบาก แล้วก็ยิงโดนยาก แต่แนะนำว่าอย่าโดนนะ เพราะว่าถ้าโดนก็เจ็บได้อยู่เหมือนกัน เพราะงั้นนี่ก็อันนี้ยังไงเนี่ยมันก็ช่วยชีวิตเราได้อยู่ดีอะ ถ้าเกิดว่าโดนสัก2รอบอะไรเงี้ย เราก็หาที่กำบังหรือว่าเราก็จะหนีไม่ได้แล้วแหละ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ต่อมาก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมหาบาลัยสำหรับเกมนี้เลยก็ว่าได้ รถมอเตอร์ไซค์ The Oppressor Mark II จะใช้กระสุน จะใช้ยิงจรวดหาเราเนี่ย ถ้าเรานั่งรถหุ้มเกราะประมาณ 7 นัด รถถึงจะระเบิด อันนี้ก็ดูน้อยอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราแต่งไอ้เจ้า imani tech มาที่มันลบการใช้งาน missile ล็อกเป้าทุกชนิดนะ อย่างเช่นถ้าเกิดมอเตอร์ไซค์บินมันใช้ติดติดหาเราเนี่ยมันใช้งานไม่ได้แล้ว มันจะเล็งเราไม่ได้ มันเป็นของแต่งที่ดีมาก เป็นของแต่งใน update ใหม่นะ ถ้าเกิดว่ารถของเราใส่เกราะคันไอเกราะใหม่150,000นี้ได้เนี่ยเราก็จะสามารถแต่งไอ imani tech นี้ได้ มันก็จะดี มันใช้ combo กัน ไอพวก Mark 2หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถล็อกเป้าเราได้เนี่ย มันจะทำไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ก็หมายความว่ามันต้องเล็งแบบ manual นะ แล้วก็โหสบายอะถ้าเล็ง manual เนี่ยกว่า missile มันจะโดนหรืออะไรอย่างนี้ เพราะว่า missile มันพุ่งไปช้านะ มันไม่ได้เป็นกระสุน sniper ก็ถือว่าโอ้แม่งดีอะเอาจริงๆสำหรับไอ้เกราะไอ้150,000เนี่ย แต่หลักๆก็มันแค่ความเห็นผมนะ ลองคอมเมนต์มานะว่ามันคุ้มไหมไอ้สำหรับเกราะอันนี้ ยังไงก็ฝากกด sub นะ แล้วกดไลค์ด้วยถ้ายังไม่กด งั้นเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ขอตัวไปก่อนแหละ บ๊ายบาย